อย่างชัดเลยอะ
พี่ขวัญไปเกาหลีใช่ไหม
นี่
พี่ขวัญไปอยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่รู้
ไปด้วยกันไหมน้อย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  ไม่มี
ฮัลโหลนี่อยู่ไหนอะ
ลบลบ ลบกันใหญ่เลย
เอ็มลงมาแล้วนะ
เอมลงมาแล้วนะ
อีกนานไหม
ลงมาแล้ว อ่ะ โอเค เออ จ้ะ
อยู่ไหนกันอะ
มันบอกใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะถึง
บอกว่าให้เอ็มรอด้วย
เอ็มรอด้วย
ไป ชอบ เอาไปไว้ เอ็มขาว เอ็มขาวอยู่แล้ว
ร้อนไหมอ่ะ
พี่
เอาความจริงเอาความจริงแค่ไหน
เอาความจริงแค่ไหนเออ
แล้วว่าซิลพีจะ
ซิลวี
ตีพิวก็มา
ในภาษาอังกฤษต้องแบบแปลจากหลังไปหน้า
ต้องไปจากหลังไปหน้า
พิวซีก็มา
อะไรก็ไม่ผิด
เหมือนเสียงเส้นใช่ไหม
เสียงเส้น
เอ็มดีใจด้วยขาวกว่ายูนขวัญขาวกว่ายูนบ้าเหรอขาวกว่าจริง
เมื่อยว่ะ
จริง
จริง
ยุน ยุนเข้มแมนยูเหรอเมนยูเหรอตายแล้วขอโทษขอโทษ อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ เรียกว่าคมเข้ม
หล่อจ้ะหล่อ
เอ๊ะพรุ่งนี้มีงานไปไหน
พรุ่งนี้ถ่ายละคร6 โมงเช้า
สู้นะ
ตื่นมาแต่ตื่นกี่โมงเนี่ย
เราจะนอนเผื่อ
ตื่น ไม่แต่งหน้าไปแต่งที่กอง
คือเราได้แต่เซตที่แบบ
ยังมูเมื่อคืนก็ไม่ได้ต่อ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วได้อาบน้ำเปล่า
มีอะไรมาอวด
ไม่
ไม่ได้อาบ
ไม่ได้อาบ ไม่ได้อาบสินะ
ล้อเล่นอาบสิเมื่อคืนเต้นเสร็จใช่ไหมเราถึงบ้านปุ๊บเราอาบ
หรอ เชื่อดีไหมวะ
อ๋อวันไหนไม่นะเชื่อเองนะไม่ใช่วันไหนไม่ได้เต้นถึงจะไม่อาบ
ที่จริงเราวันที่เต้นอ่ะไม่อาบ
อ๋อ งั้นอย่าเขาก็รู้กันหมดเลย
ล้อเล่นค่ะ
เหมือนฉันจะซูมขนาดนั้น
ออกไปไง
อยากได้ฟิตอาย อยากได้ฟิตอายเจ๊เน่งไม่มา
มี
ไม่แบบ
พอแล้วไหมล่ะ
มันจะได้นี่ไง สวยๆไง
ดูนิกซูม
เฮ้ย
แบบตามเนี้ย
เอาสปอตไลท์
เราใช่
สปอตไลท์สปอตไลท์
อันนี้ที่มาเป็นเหมือนใน หนังต่างๆ
ตัวที่สี่ค่ะ
ไม่ไหวมั้งเมย์
เนี่ยทุกคนถ้ามันมาแบบนี้มันจะทุนแรงมาก
จะได้ต่ออะไรอ่ะ
อ่าน่ารักอ่ะ
โอ้ย
ได้ไงได้ไง
ถูกเลยทีเนี้ย
มันชื่ออะไรนะ
บาส
เราจะโชว์เอง เราจะโชว์ของเล่นของเรา
นี่
เอาตัวหมาให้ดิ
นี่มันจะทุ่นแรงเอ็มนะ
เอาตัวหมาด้วย เอาตัวหมาด้วย
ขี่ม้าเหรอ
บาสซิมสัน
เอาน้องหมาให้ด้วย
ไฮ
คุยกับเลโก้ใช่ไหม
คุยกับเลโก้
อุ้ยนั่นไงฟิตไอ
Hi good night นะคะฝันดีครับ
เกาหลี
อ๋อ
ไม่มาไม่มา
เอาใหม่
อ๋อแสดงความเป็นคนนี้นี่เองที่มี
ตอนนี้ไม่มีใครไปเกาหลีกับเขาเลยใช่ไหม
สะกดจิตสะกดจิต
เขาจะไม่ได้ไปหาฟันนี่ใช่ไหม